โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเดิมครับ Channel OwlMax ที่ผมก็พูดถึง ไอ้สมุดเล่มต่อไปนะ อันนี้ผมพูดเล่มแรกไปแล้วเนาะ ผมบอกว่าเล่มแรกทำยังไงก็เกริ่นไปแล้ว ที่ผมมาพูดต่อถึงเล่มที่2 เล่มที่2เนี่ย อันนี้ผมไปทำมาเสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวคือผมไม่ได้อัดคลิปไว้จนหมดแล้วนะ ก็มีบางเสี้ยวให้ดูเท่านั้นแหละ ก็ผมจะบอกกันนะ อย่างอันแรกเนี่ยคุณก็รู้แล้ว คือคุณไปตีโซซันใช่ไหม โซซันก็คือตรงนี้โซซันนะ อยู่โซนนี้ ซึ่งโซซันหลังเนี่ยผมลองไปตีแล้วไม่ได้ คุณต้องตีโซซันโซนนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าคุณไปทำจริงๆอ่ะ คุณควรไปแบบเป็นตี้ คือ จะยังไงแล้วแต่คุณลองไปหาดูหน้างานก็ได้ครับ จะมีเป็นตี้ใหญ่เลย อย่างตอนผมไปทำอ่ะ ผมโชคดีอ่ะไปเจอตี้ตั้งแต่โซซัน ทีนี้เหมือนพวกเขาก็อยากทำเหมือนกันแหละ ก็ทำตั้งแต่โซซันไล่ไปจนถึงเสร็จเลย วันเดียวเสร็จแล้วครับแป๊บเดียว ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วครับว่ามีอะไรบ้างนะ โซซัน แล้วก็มีจันเซียว จันเซียวนี่จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงโซนนี้จันเซียวนะ เสร็จแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็น ผมย้ำจำนวนก่อนนะ โซซันกับจันเซียวอ่ะ เขาจะให้เราตีประมาณ 2,500 ตัวครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ในสคริปต์ข้างล่างอีกที ส่วนไอ้เจ้าเนี่ยเซราคาน หรือตัวอื่นอ่ะ จะ 3,000 หมดเลย เซราคานก็จะอยู่ตรงนี้ครับ จะไกลหน่อยนะ ไกลกว่าเพื่อนเลย นี่ตรงนี้เซราคาน 210 มอนน้อยด้วย ผมบอกเลยมอนน้อย แต่บางทีมอนก็เจ๋งนะ ซีซีมันเยอะ อีกที่หนึ่งก็คือเป็นป่ามันชาว อันนี้ป่ามันชาวก็ 3,000 ตัวเหมือนเดิมครับ ป่ามันชาวนี่ถ้าใครทำพวก quest เมืองคามาบ่อยๆอะไรพวกนี้ก็จะรู้นะ ป่ามันชาวก็อยู่นี่ 240 เห็นนะ ต่อไปที่สุดท้ายจะเป็นสุสานดวงดาว อันนี้คือสุสานดวงดาวก็ 3,000 ตัวเหมือนกันครับ สุสานดวงดาวก็อยู่โซนนี้ สังเกตนะครับ มันจะตีไล่มาเรื่อยเลย ซึ่งผมแนะนำนะว่า จะอะไรกันแล้วแต่ ถ้าคุณอยากมันไวที่สุดอ่ะ คุณไปเป็นตี้กองทัพก็ได้นะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณผ่านเล่ม2แล้วอ่ะ คุณจะมี เอาตรงนะตั้งแต่เล่มแรก อันนี้ก็ขึ้นแหละครับ แต่ว่าไอ้เปลวไฟอันเนี้ย คุณลองดูนะ มันจะคูณแค่ 150% ถ้าเป็นตอนแรกมันจะ 100% นะครับ แต่ถ้าคุณทำผ่านครบ2เล่มอ่ะ มันจะกลายเป็น 150% แล้วก็จะรีแต้มไฟทุกๆวัน วันละ 4,000 นะครับ เก็บได้มากสุดคือ 20,000 ซึ่งไอ้แต้มมันเนี้ยมันทำให้คุณ drop ขยะเพิ่มขึ้น อย่างที่ผมได้ไปลอง test ดูนะ ก็ตีคิดเทียครับ ตีเอลเทนอะไรพวกเนี้ยให้ drop ขยะ 10-14 ชิ้น คือ drop เยอะมากนะ แต่แล้วแต่ดวงด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมก็ตัดไปภาพบรรยากาศแล้วว่าแบบมันเป็นยังไงบ้าง ตีกันนานไหมอะไรอย่างงี้ แต่ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าให้ไปเป็นตี้กองทัพซะ แล้วก็สมุดอันเนี้ยรีบไปทำ มันช่วยคุณได้เยอะมากเลย มันทำให้คุณฟาร์มได้ขยะเยอะขึ้น ซึ่งคุณ ใช้เปลวไฟอันนี้กับใบ drop ก็ได้นะครับ ขยะได้เพิ่มขึ้นอีก ก็โอเคนะ ก็อันนี้ก็สั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปพวก บรรยากาศการตีอะไรพวกนี้ก็ กล่าวขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ